ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoReview ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รถไฟฟ้ารถคลาสสิก และยานยนต์เชิงพาณิชย์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้งานทั่วไป ผู้ประกอบการธุรกิจขนส่ง หรือคนรักรถตัวจริงที่นี่คือที่ที่คุณจะได้รู้ลึก รู้จริงและเข้าใจการใช้งานของยานยนต์แต่ละรุ่นอย่างแท้จริง และในวันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับรถบรรทุกที่เป็นที่นิยมที่สุดรุ่นหนึ่งในวงการขนส่งของประเทศไทยและทั่วโลก นั่นคือ Isuzu N-Series รุ่นปี 2026 รถบรรทุกขนาดกลางที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะความประหยัดและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Isuzu N-Series ปี 2026 เป็นรถบรรทุกขนาดกลางในกลุ่ม Light Duty Truck หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า 4 ล้อ 6 ล้อขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานขนส่งทั้งในเขตเมืองและระยะทางไกล โดยจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานระหว่างความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เข้ากับความทันสมัยที่ตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ N-Series ปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่พร้อมเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความปลอดภัยและโดดเด่นในทุกสภาพการใช้งาน กระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ขณะที่กันชนหน้าออกแบบให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีช่องระบายอากาศช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ในสภาวะการใช้งานหนัก ตัวถังของ N-Series มีให้เลือกหลายขนาดตามลักษณะงาน ตั้งแต่รุ่นหัวเก๋งธรรมดาหัวเก๋งกว้างไปจนถึงรุ่นแชสซีเปล่าสำหรับติดตั้งตู้ทึบ ตู้เย็น หรือตู้บรรทุกสินค้าทั่วไปรองรับน้ำหนักบรรทุกตั้งแต่ 2.5 ตันไปจนถึง 5 ตันทำให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายประเภท เช่นส่งของในเมืองขนส่งอาหารสดโลจิสติกเกษตรกรรม หรือแม้แต่รถบริการเคลื่อนที่ต่างๆ ภายในห้องโดยสารของ N-Series ปี 2026 ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น แม้จะเป็นรถเชิงพาณิชย์แต่ก็มีความใส่ใจในเรื่องความสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งใหม่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ติดตั้งระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธหรือ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งช่วยให้คนขับใช้งานแผนที่หรือติดต่อสื่อสารระหว่างขับรถได้สะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จ USB และช่องเก็บของรอบห้องโดยสารจำนวนมากเพื่อรองรับความต้องการขององค์การใช้งานจริง ขุมพลังของ N-Series รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น รุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร หรือ 5.2 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้พละกำลังตั้งแต่ 150 ถึง 190 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงที่รอบต่ำเพื่อให้สามารถลากของหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ได้รับการรับรองมาตรฐานมลพิษยูโร 6 ซึ่งเป็นมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับสูง ลดค่ามลพิษและเขม่าอย่างมีนัยสำคัญ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติสำหรับบางรุ่น ซึ่งช่วยลดภาระคนขับในงานขนส่งระยะไกลหรือในเมืองที่มีการจราจรติดขัด ระบบช่วงล่างยังคงเป็นจุดแข็งของ Isuzu โดย N-Series ปี 2026 ใช้ระบบกันสะเทือนแบบแหนบหน้าและหลังที่แข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ดีแต่ในขณะเดียวกันยังให้ความนุ่มนวลพอสมควรเมื่อต้องวิ่งในเส้นทางที่มีความขรุขระ เบรกหน้าแบบจานและเบรกหลังแบบดรัม พร้อมระบบ ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ที่ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาบรรทุกของหนัก ในด้านความปลอดภัย Isuzu N-Series 2026 เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุ เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบกล้องรอบคัน และเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพื่อให้ผู้ขับสามารถขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรงมากขึ้น รับแรงบิดและแรงกระแทกได้ดีช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถในระยะยาว จุดเด่นอีกอย่างของ N-Series คือความสามารถในการปรับแต่งรถให้เข้ากับลักษณะธุรกิจของผู้ใช้งานได้หลากหลาย Isuzu มีเครือข่ายพันธมิตรที่สามารถติดตั้งตัวถังพิเศษ เช่นตู้ควบคุมอุณหภูมิตู้เปิดข้างตู้ยกพื้นรถบรรทุกของเหลวหรือแม้แต่รถดับเพลิง ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์สำหรับภาครัฐและเอกชนจำนวนมาก การบำรุงรักษาของ N-Series ปี 2026 ยังคงความง่ายและสะดวกชิ้นส่วนมีจำหน่ายแพร่หลาย และศูนย์บริการของ Isuzu ครอบคลุมทั่วประเทศมีโปรแกรมบำรุงรักษาแบบเหมาจ่ายและการรับประกันที่ยืดหยุ่น ช่วยให้ผู้ประกอบการวางแผนต้นทุนได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นพลังงานทางเลือก เช่น N-Series EV ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนตอบโจทย์ตลาดที่ต้องการลดมลพิษในเขตเมือง โดยรุ่นนี้ให้ระยะทางวิ่งประมาณ 200-300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วตามสถานีชาร์จสาธารณะ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจขนส่งระยะสั้น เช่นร้านสะดวกซื้อและอีคอมเมิร์ซในเมืองใหญ่ Isuzu N-Series ปี 2026 จึงเป็นรถบรรทุกขนาดกลางที่รวมจุดเด่นของความทนทาน ประหยัดพลังงานเทคโนโลยีทันสมัยและฟังก์ชันตอบโจทย์ธุรกิจยุคใหม่เอาไว้ในคันเดียว ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการยานยนต์เพื่อใช้ในกิจการขนส่งอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็น SME ธุรกิจโลจิสติกส์หรือองค์กรขนาดใหญ่ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเต็มรูปแบบของ Isuzu N-Series รุ่นปี 2026 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NK AutoReview เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า